สวัสดีค่ะ วันนี้อำเภอช้างกลาง โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอช้างกลาง จะพาทุกท่านไปชมภาพบรรยากาศดีๆ โครงการ วัด ประชา รัฐสร้างสุข สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ต่อยอดและขยายผลการดำเนินกิจกรรม สู่ศาสนสถาน เป็นแหล่งเรียนรู้ในการปลูกผักสวนครัว ณ วัดควนสงฆ์ หมู่ที่ 16 บ้านองค์การสวนยาง ตำบลช้างกลาง อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราชกันค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมชวนหิ้วปิ่นโตเข้าวัด ปฏิบัติบูชาเสวนาธรรม รับประทานอาหารร่วมกันเพื่อสร้างสัมพันธไมตรี เอามือสามัคคีปลูกผักสวนครัว สมุนไพรและสวนป่าณบริเวณวัด และกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการร่วมมือจากภาครัฐภาคเอกชนประชาชนในพื้นที่อำเภอช้างกลาง และน้องๆจากโรงเรียนองค์การสวนยาง1ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปรับชมภาพบรรยากาศร่วมกันเลยนะคะ